สวัสดีครับ เอฟ ซี มีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีมีดปังตอนะครับ มีดปังตอใบจอบหมุนนะครับผม นานแล้วนะครับไม่ได้ทำมาขายนะครับ นี่เลยสั่งช่างทำไว้ ห้าสิบ เล่ม ตอนนี้ทำเสร็จแล้วนะครับ มาราคานะครับผม ราคา สามร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เมื่อก่อนขาย สามร้อยห้าสิบ นะครับ สามร้อยห้าสิบ ตอนนี้ลดมาอีกห้าสิบ บาท อุ๊ย ลดเยอะเลยนะครับ ห้าสิบ บาทนี่ลดราคาเยอะเลย ห้าสิบ บาทนะครับ สามร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ผมได้กำไรแค่นิดเดียว นิดนิดจริงๆนะครับ นิดจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับ ลูกค้าท่านใดนะครับ สั่งซื้อแล้วรบกวนรับสินค้าด้วยนะครับ รับสินค้าด้วยนะครับ ถ้าไม่รับสินค้าตีกลับคืนมาผมเสียสองเด้งเลยนะครับ เด้งแรกก็คือค่าส่งไป เด้งที่สองก็คือค่าส่งกลับนะครับ เป็นเงินอยู่ร้อยกว่าบาท ขาดทุนเลยนะครับ ขาดทุนเลยนะ อ่ะ มาดูครับ ขึ้นรูปมาจากใบจอบหมุนหรือว่าใบโรตารี่นะครับ เป็นงานตีร้อนชุบคมแข็งด้วยน้ำ ช่างทำถนัดชุบน้ำนะครับ ชุบน้ำชุบน้ำมันชุบอะไรก็ดีเหมือนกันหมดนะครับ อยู่ที่ความถนัดของแต่ละช่างนะครับ ลักษณะโดยรวมจะประมาณนี้นะครับ นี่ปังตอสับกระดูกได้สบายหรือฟันไม้ก็ได้นะครับ ครบเครื่อง ครบเครื่องจริงๆนะครับ มันก็จะเป็นรูปแบบของใบจอบหมุนเลย ตัวนี้เป็นรูใส่น็อตที่ติดอยู่ในรถไถนะครับ ใบจอบหมุนหรือใบโรตารี่ ความยาวโดยเฉลี่ย แปด นิ้วครึ่ง ความกว้างอยู่ที่ สองจุดหก นะครับ สองจุดหก ด้ามไปด้ามไม้เนื้อแข็ง ใส่ใบมีดด้วยคลั่งนะครับ ปลอกคอเป็นปลอกคอกันวาไนกันสนิมในระดับหนึ่งนะครับ แล้วราคามันถูกจริงๆครับ ดูการเก็บงานดูเจียสันอะไรเงี้ยครับ น้ำหนักดีด้วยนะครับ เนี่ยสามร้อยเท่านั้นเองครับ ถูกจริงๆ มาดูเล่มนี้ที่ผมคิดว่าน่าจะยาวกว่าเพื่อน คงไม่หนีกันมาก อยู่ที่ เก้า นิ้วครับ เก้า นิ้ว ความกว้าง สองจุดหก ครับ สองจุดหก สันแต่ละเล่มก็อยู่ประมาณ สี่ มิลนะครับ อยู่ สี่ มิล โลโก้ ตัวตอกติดตรงนี้ครับ ช่างทำ สวยงามไปอีกแบบนะครับ และใช้งานได้จริงด้วยนะครับ ดีด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้งานจริงอย่างเดียวใช้งานได้ดีเลยทีเดียวเลยนะครับ เนี่ย ผมตัวนี้ไม่ได้ ไม่ได้บางและไม่ได้หนาจนเกินไปนะครับ เนี่ยติดบางนิดนึงตรงนี้ครับหนึ่งเซนหนึ่งเซนเนี่ยติดบางนิดนึงแต่ไม่ได้บางมากพอขึ้นมาตรงนี้จะมีเต้ารับ เต้ารับก็คือมีมีมีแก้มมีแก้มรับนะครับ ใช้งานได้หลากหลาย เนี่ยซอยเนื้อซอยผัก ฟันไม้ก็ได้นะครับสับกระดูกก็ดีนะครับนี่ มีไม่เยอะนะครับมีแค่ห้าสิบเล่มเท่านั้นเองนะครับราคาสามร้อยบาทพร้อมส่งนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวัสดีครับ